เป็นคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงขึ้นแท่นขวัญใจของสาววายทั่วทั้งประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนิวเยียร์ กิตติวัฒน์ สวัสดิมิลินท์และโบ๊ท VJ โบ๊ท ณัฐพงษ์ ชินโสภณทรัพย์ ล่าสุดมีข่าวดีเมื่อนิวเยียร์ได้โพสต์ภาพคู่กับโบ๊ทพร้อมทั้งเขียนเขบขันว่า Say yes from the first day 13.9 และเช็คอินที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมาย ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ เป็นคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงขึ้นแท่นขวัญใจของสาววายทั่วทั้งประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนิวเยียร์ กิตติวัฒน์ สวัสดิมิลินท์และโบ๊ท VJ โบ๊ท ณัฐพงษ์ ชินโสภณทรัพย์ ล่าสุดมีข่าวดีเมื่อนิวเยียร์ได้โพสต์ภาพคู่กับโบ๊ทพร้อมทั้งเขียนเขบขันว่า Say yes from the first day 13.9 และเช็คอินที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ ท่ามกลางคอมเมนต์จากเฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีกันมากมาย ทีมงานที่นี่ .com ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ